สวัสดีครับชอบรีวิวนะครับวันนี้ผมก็พาทุกคนนะครับมาอยู่ในบรรยากาศของ จะเรียกว่าทะเลสาบไม่ใช่นะครับที่นี่คือห้วยตึงเท่านะครับก็จะเป็นสถานที่ที่ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยชอบที่จะมาแบบว่านั่งพักผ่อนหย่อนใจนะวันนี้ผมเองนะครับก็จะมาพูดถึงในเรื่องของน้ำหอมนะครับสักกลิ่นหนึ่งก็ไม่เชิงนะครับแต่จะเป็นสองกลิ่นนะจะถือว่าเป็นการหยิบนำเอามาเลเยอร์กันในช่วงที่แบบอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับโดยเฉพาะอากาศในบ้านเราช่วงนี้คือมันแบบว่าร้อนจะแบบว่า ขนลุกนะ <laughs> คือมันมันร้อนจริงๆแล้วก็อากาศนี่คือแบบสภาพนี่คือแบบว่าต่อให้มีลมนะครับลมพัดแต่ว่าพัดเพลมเพลมพัดเนี่ยมันก็จะเป็นลมแบบร้อนๆนะดังนั้นแล้วเนี่ยครับกลิ่นที่เราจะเลือกใช้กันในช่วงเวลาแบบนี้อากาศแบบร้อนๆแบบนี้ครับมันจะต้องเป็นกลิ่นที่แบบได้กลิ่นแล้วสบายใจกลิ่นหอมสดชื่นกลิ่นสะอาดสะอาดเนี่ยจะเหมาะมากๆเลยเอาว่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวันนี้ผมมาเลเยอร์สองกลิ่นนะครับความหอมสดชื่นหอมสะอาดจะเป็นน้ำหอมกลิ่นไหนเดี๋ยวมาดูกันครับ เอาละครับแล้วนี่ก็คือน้ำหอมสองกลิ่นนะครับที่ผมใช้ในวันนี้นะถือว่าเป็น Scent of the Day ของผมเลยนะสำหรับโดยส่วนตัวของผมเองแล้วนะครับผมจะเป็นคนที่ชื่นชอบน้ำหอมกลิ่นแนวแบบหอมสดชื่นหอมสะอาดสะอาดใครที่ติดตามผมอยู่นะครับจะทราบกันดีเนาะดังนั้นแล้วครับกลิ่นที่เราจะหยิบนำมาสองกลิ่นแล้วมันจะเลเยอร์นะครับมันไม่ได้หมายความว่าการมาเลเยอร์กันแล้วมันจะรอดนะครับแต่ผมมองว่าน้ำหอมสองกลิ่นเนี่ยครับในมือผมเนี่ยทางขวามือเนี่ยก็คือ L'Odyssée Pour Homme นะครับของ Issey Miyake นะแล้วก็สำหรับทางซ้ายมือผมเองเนี่ยก็จะเป็นของ ZARA นะครับ Sunrise on the Red Sand Dune ตัวนี้เลยนะเมื่อมันมาคู่กันแบบนี้แล้วเนี่ยกลิ่นมันจะหอมสะพรึงหอมอะไรยังไงบ้างนะ ล้อไปกับรีวิวตัวก่อนนะครับผมเคยพูดถึงการเลเยอร์ของน้ำหอมสองกลิ่นนี้แล้วก็มีคนที่เข้ามาฟังแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยพี่ผมไปลองมาแล้วมันหอมเข้าท่าเข้าทางแล้วก็ไปด้วยกันได้จริงๆคือด้วย texture ของเนื้อกลิ่นนะครับมันไปด้วยกันได้อย่างที่ผมได้พูดไปเนี่ยคือกลิ่นของเขาเนี่ยจะออกแนวหอมสดชื่นอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็น L'Odyssée Pour Homme เนี่ยตัวเนี้ยกลิ่นจะออกแนวแบบ citrus มีความแบบ หอมอ่ะคือถ้าได้กลิ่นของ L'Odyssée Pour Homme แล้วเนี่ยเราจะรู้สึกความหอมสดชื่นหอมสะอาดมันจะมีความแบบเป็นกลิ่นออกแนวแบบหอมแบบในบรรยากาศแบบเนี้ยได้กลิ่นแล้วคือมันมัน มัน fresh แล้วมันก็ตื่นจริงๆเลยคือตื่นแบบตื่นตัวตื่นตระหนก <laughs> ไม่ใช่ตื่นตระหนกคือตื่นตัวนะครับแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันกระปรี้กระเปร่าแล้วก็จะพาให้เราเนี่ยครับแบบสามารถที่จะแบบเออแบบอยู่ได้กับอากาศร้อนๆแบบนี้คือมันเป็นไปได้แบบนั้นเลยนะครับสำหรับไอ้เจ้า Sunrise on the Red Sand Dunes เนี่ยมันก็จะเป็นเนื้อกลิ่นที่ผมว่ามันเป็นในโทนเดียวกันนะทิศทางมันจะใกล้ๆกับไอ้เจ้า L'Odyssée Pour Homme ดังนั้นแล้วเนี่ยผมก็ จับมันมาเลเยอร์กันซะ เนี่ย คือมันจะมีความเป็น ginger นะครับ แล้วก็จะมีความเป็นกลิ่นแนว citrus ที่มีความหอมอมเปรี้ยวอมหวานนะ แต่หวานในที่นี้คือไม่ใช่หวานเลี่ยนนะ จะเป็นความ อ่าหอมหวานแบบ เปรี้ยวๆนะครับโซซาวนะครับ แล้วก็ให้ความรู้สึกแบบ อืม ดีจังเลยนะ ถ้าเราจะมาพูดในเรื่องของกลิ่นนะครับไอ้เจ้า L'Eau d'Issey Pour Homme เนี่ยผมก็เคยทำรีวิวไปแล้วเนาะแล้วก็หรือแม้กระทั่งไอ้เจ้า Sunrise on the Red Sand Dune เนี่ยผมเองก็เคยพูดถึงไปเช่นเดียวกัน คือด้วยความที่มันเป็นน้ำหอมแบบแนว citrus ทั้งคู่นะครับ สำหรับไอ้เจ้า L'Eau d'Issey Pour Homme เนี่ยมันจะมีความหอมออกแนวส้มๆนะครับส้มยูสุนะแล้วก็จะมีความแบบฉ่ำๆนะเป็นกลิ่นของแนวแบบ vetiver มี tobacco ด้วยนะแล้วก็จะมีความหอมแบบหอมแบบความสดชื่นที่มีแบบเนื้อกลิ่นที่แบบสดชื่นที่แบบตัวพ่อไปเลยนะแล้วก็หอมสะอาดมากๆด้วยนะคือถ้าเราดูใน texture ของสีสันของขวดเขาแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นการบ่งบอกไปแล้วครับในเรื่องของแนวกลิ่นอะไรต่างๆคือมันบอกด้วยตัวของมันเองเลยนะอืม สำหรับไอ้เจ้า Sunrise on the Red Sand Dune เนี่ยก็จะออกแนวแบบมีความแบบเป็น citrus ที่มีความเป็นแบบกลิ่น ginger นะเป็นความหอมหวานสดชื่นมีความแบบเป็นขิงหวานๆนะครับหอมอร่อยมากๆคือผมรักมากๆสำหรับ Sunrise on the Red Sand Dune นะสำหรับ performance อะไรต่างๆกับตัวผมเองเนี่ยช่วงหน้าร้อนเหงื่อออกเยอะๆนี่คือมันยิ่งผสมเข้าไปแล้วเนี่ยมันให้ความหอมที่ ถึงแม้ว่ากลิ่นมันอาจจะดูแบบว่าไม่ได้ว่าติดไปแต่ทั้งวันแบบว่าจนแบบได้ชัดเจนขนาดนั้นแต่กลิ่นที่มันติดที่หอมที่ผิวหอมอ่อนๆเนี่ยผมบอกเลยว่าทั้งคู่ทำได้ดีมากๆเลย
และก็ต้องยอมรับนะครับว่าอากาศที่ห้วยตึงเท่านะครับมันช่างร้อนแบบร้อนสุดๆไปเลยดังนั้นแล้วเนี่ยครับการใช้น้ำหอมสายสดชื่นของผมเนี่ยครับมันเหมาะแล้วมากๆหากเราจะไปใช้น้ำหอมกลิ่นแนวแบบดอกไม้แนววานิลาแนวเครื่องเทศในอากาศแบบนี้ผมว่าไม่เหมาะไม่ควรแน่ๆละครับใครนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรใครชื่นชอบน้ำหอมสดชื่นกลิ่นไหนนะครับอย่าลืมมาแชร์กันนะตอนนี้ผมขอมานั่งเล่นกับน้องคิงคองที่เป็นแลนด์มาร์คของห้วยตึงเท่าก่อน โอ้โหมันร้อนมากๆครับร้อนจนต้องแบบว่า วิ่งไปที่กล้องนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ากล้องร้อนกล้องฮีสุดๆไปเลยครับต้องรีบไปดูแลหน่อย
แล้วก็กับ การอยู่ในสภาพอากาศร้อนๆแบบแห้งแล้งแห้งแล้งอย่างนี้เนี่ยนะเอ่อตอนนี้ต้องบอกว่าร้อนแบบแห้งแล้งที่แท้ทรูเลยนะเพราะว่าที่ห้วยตึงเท่านี่คือบรรยากาศก็น่าจะสักประมาณสัก <laughs> สี่สิบกว่าองศาไหมสี่สิบ สี่สิบเอ็ดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ คือในอุณหภูมิที่แบบว่าสี่สิบองศาแต่ว่าสัมผัสจริงนี่คือประมาณสักสี่สิบห้าหรือห้าสิบองศาไหมร้อนแบบร้อนฉ่านะครับ ดังนั้นมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าผมเนี่ยได้หยิบเอาน้ำหอมสองกลิ่นนี้ครับเอามา เลเยอร์รวมกันนะครับแล้วก็ให้ความหอมที่รู้สึกแบบหอมสะอาดหอมสดชื่นนะเนี่ยอย่างตอนนี้ผมยืนอยู่กลางแดดเลยนะครับคือแดดแบบแรงมากๆนะครับพอเราแบบเลเยอร์มาพร้อมๆกันนะครับในระหว่างความเป็นไอ้เจ้า L'Eau d'Issey Pour Homme แล้วก็ขออนุญาตเก็บนี้ก่อน เก็บฝาก่อนนะครับนี่แต่ผมจะเอาไอ้เจ้า Sunrise on the Red Sand Dune ของ ZARA นะครับกับ L'Eau d'Issey Pour Homme นะครับมาเลเยอร์ปะทะเข้าร่างกาย แบบนี้ โชะแชะโชะแชะโชะเตะเตะ หอมแบบ ได้แบบได้ energy นะครับเป็นแบบว่าความรู้สึกที่แบบหอมแบบหอมสุดพลังแต่เดินเข้ามาใกล้ๆ ครับและกับสิ่งที่ผมได้พูดเกริ่นไปครับว่าไอการจะเอาน้ำหอมสองกลิ่นนะครับมาเลเยอร์รวมกันเนี่ยแล้วมันจะทำให้ได้กลิ่นที่หอมขึ้นมาหรือเปล่าเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าจะให้ความหอมเสมอไปนะหากเราเลือกกลิ่นผิดนะเอากลิ่นแบบที่มันเข้ากันไม่ได้พอมันมาเลเยอร์รวมกันแล้วเนี่ยมันอาจจะให้กลิ่นที่รู้สึกแบบว่ากระอักกระอ่วนนะครับทำให้รู้สึกแบบเฮ้ยมันอึดอัดแล้วก็อยู่ไม่ได้ในวันนั้นนะครับ ดังนั้นนะครับก็จะต้องแบบว่า safe สักหน่อยนะกับการที่จะเลือกกลิ่นแบบมากกว่าหนึ่งกลิ่นมาใช้ในแต่ละวันของเรานะครับแต่ผมบอกเลยว่าสำหรับไอ้เจ้า L'Eau d'Issey Pour Homme แล้วก็ Sunrise on the Red Sand Dune เนี่ยคือเป็นอะไรที่แบบมันเข้ากันดีมากๆแล้วก็ให้ texture ให้ layer ของกลิ่นให้ความรู้สึกแบบให้ความหอมสะอาดสดชื่นแล้วก็ทำให้วันพิเศษของเราในวันนั้นเนี่ยครับหรือว่าวันที่มันอากาศแบบร้อนแบบร้อนขนาดแบบเนี้ยมันมีอะไรขึ้นมาแล้วก็ให้ความรู้สึกแบบที่มันทำให้วันร้อนๆของเราเนี่ยครับมันดูแบบว่ามีความเบาสบายความสดชื่นความกระปรี้กระเปร่าเนี่ยผมว่ามันก็โอเคมากๆเลยนะ ครับก็เอาเป็นว่าครับหากใครที่ชื่นชอบในการเสพกลิ่นนะครับกลิ่นหอมๆและก็ชอบความสนุกนะครับกับเป็นกิจกรรมที่แบบว่าเติมความหอมให้มันมีลูกเล่นนะครับให้อะไรๆกับการที่แบบว่าหอมอยู่แล้วแล้วก็ให้ความหอมยิ่งกว่าและก็ให้ความสดชื่นความสบายตัวยิ่งกว่านะครับมันก็ถือว่าเป็นสีสันนะครับของการใช้น้ำหอมของตัวเราเองในแต่ละวันนะครับ เอาเป็นว่าหากใครนะครับที่มีกลิ่นหอมๆกลิ่นไหนนะครับที่จะหยิบนำมาเลเยอร์กันได้ใครใช้น้ำหอมสองกลิ่นในหนึ่งวันนะครับมาแชร์กันเอาไว้นะครับใต้รีวิวตัวนี้ได้นะครับ แล้วเอาไว้เนี่ยผมจะไปลองดูนะว่ากลิ่นนั้นที่คุณแนะนำกันมาเนี่ยครับมันหอมแบบมันเลเยอร์กันแล้วมันน่าสนใจอะไรยังไงบ้างก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราจะมาแลกเปลี่ยนกันนะครับแล้วก็มาเติมสีสันมาเพิ่มความสนุกกับการใช้น้ำหอมของเรากันไป ก็สำหรับตัวของผมเองนะครับวันนี้ผมก็สะดวกแบบนี้นะครับกับไอ้เจ้า L'Eau d'Issey Pour Homme Issey Miyake นะแล้วก็สายมือของผมตัวนี้ ZARA Sunrise on the Red Sand Dune หอมมีพลังหอมสะกดจิตหอมแบบไม่รุงรังแล้วก็ทำให้เรารู้สึกสบายใจสบายตัวไปทั้งวันเลย เอาละครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวมากจนเกินไปนะครับ มาแบบรวบรัดตัดตอนนะครับ ก็ ถือว่าเป็นช่วงหน้าร้อนนะครับ ที่ผมอยากจะหยิบการใช้น้ำหอมของผมนะครับ กลิ่นที่ผมหยิบนำมาใช้แบบบ่อยๆ ในแต่ละวันนะ ก็เท่าที่ดูนี่คือมันก็จะหมดแล้วนะ <laughs> ใกล้ๆแล้วเหมือนกันเดี๋ยวผมจะไปหาซื้อมาเติมเหมือนกันนะ เพราะผมชอบมากๆจริง สองกลิ่นนี้ในช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้เหมาะมากๆ ผมรักมากๆนะครับยังไงวันนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับชอบรีวิวกับเปเป้ด้วย เหมือนเดิมนะ หากใครที่เพิ่งผ่านมาเจอช่องนี้ของชอบรีวิวนะครับ ฝากกดติดตามผลงานกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อจะไม่พลาดการรับชมนะครับ น้ำหอมตัวต่อๆไป หรือรีวิวอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมจะหยิบนำมาพาทุกคน enjoy มาจอยไปด้วยกันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. And, and, and flowers.